ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ ครับวันนี้ก็มาบ้านเราเลยรายการเรายังไม่ได้คิดชื่อครับ
รายการอะไรครับ
ยังไม่ได้คิดเลย เดี๋ยวเรามาชิมครับ คือชื่อร้านก๋วยเตี๋ยว
แทนนะครับแทนก๋วยเตี๋ยว
อะไรวะ
ก๋วยเตี๋ยวบ้านผม
อ๋อชื่อก๋วยเตี๋ยวบ้านผมครับ วันนี้ไปกินข้าวไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ไหนครับ บ้านผม
อะไรวะ
อะไรวะ
อะไรของมึง
ก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวบ้านผมไง
บ้านผมไงแล้วลงที่ไหนฮะ
ฮะ
ที่ไหนที่ไหน
อ๋อตรงนี้อยู่ซอย
บ้านผม
ครับบ้านผม ซอย26ครับเลี้ยวเข้ามาตรงมาสัก10 กิโลเมตรไอ้เหี้ยมั่วอยู่ไหม1 กิโลเมตรไม่รู้
ไม่ถึงเนี่ย
ถ้าเจอยางรถเมื่อไหร่เลี้ยวเลย
แล้วเราลงต้องถึงไหนถึงบ้านผม
ถึงบ้านมือสายเข้า ฮัลโหลแม่ถ่ายรายการอยู่ แป๊บนึง แม่ ครับ
แม่ไม่รับ
เรามาให้คุณมนต์ชิมเลย
ชิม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 
เรามาวิเคราะห์อาหารกันดีกว่าครับเป็นรายการแรกของเรา
ไข่เนี่ยครับ
อ๋อนี่โอ้ยดูไข่ กลมมาก ไข่ฮ่องเต้เนี่ย ใช้ได้ใช่อันนี้รู้สึกเคยผมไม่รู้มา พ่อท็อปเขาเป็นคนสมุทรสาครน่าได้ของสดมา มึงช่วยกูหน่อยดิ
ต่อ
ไม่รู้กูไม่รู้
ลูกชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้นเห็ด
ลูกชิ้นลูกชิ้น
มี
ลูกชิ้นไม่มีมีแต่เห็ด
สุด อันนี้ผักใช้เป็นผักไอ้นี่ ไฮโดรโปนิกเขาใช้ผักไฮโดรโปนิกที่มันเป็น
ที่ปลูกไม่ใช้ดินใช่ไหม
ใช่ปลูกไม่ใช้ดินไฮโดรโปนิกเป็นพืชสมัยใหม่ เห็ดฟาง พูดไม่ออกเห็ดฟาง
เฮ้ยพระเอกกุ้ง
นี่พระเอกของเรานะครับ ตะไคร้
ไม่
ตะไคร้ที่นี่สดมากเพิ่งเด็ดเมื่อกี้ ส่วนอันนี้นี่กุ้งหลังบ้านนี่ กุ้งของเรานี่สดดู
ยังดิ้นอยู่เลยยังมีชีวิต
ใช่
กุ้งอ่ะแข็งแรงมาก
ทำไม
ครับ
มีกล้าม ไอ้สัตว์เงียบเลย
ครับ กุ้งนี้สดมากเห็นนรงกรเขาไปจับมาสดๆเลยนี่เพิ่งตาย ในอ่างอาบน้ำ เขาเรียกว่าในอ่างอาบน้ำที่จริงไม่ใช่เขาไปจับมาที่สมุทรสาคร น่าจะเป็นอย่างนั้นซะมากกว่า ลองดูเส้นดีกว่า โอ้ยเส้นเหลืองมาก ดูนะครับจับกันเป็นก้อนอ่ะ ดีเอ้ยเส้นเขาดีจริงเส้นเขาดีจริง พอคีบรู้สึกความนุ่มเลย
ชิม
มันเด้ง
เอ้ย
ดูดิ
เอ้ย
ไข่
อะไร
เอ้ย ไข่มันนุ่มมากเด้งอ่ะ
ชิม
เดี๋ยวให้คุณมนทลองชิมของคุณเลย
เฮ้ยไม่เอาแบงค์กินเลย
เดี๋ยวเรามาพิจารณาก่อน
อุ้ย
ไม่เห็น
ไม่เห็นโดนตีอยู่ได้ กินไง
หมึกนี่น่าใช้เป็นหมึกกล้วย ไม่จริงหมึกกล้วย
หมึกยักษ์
หมึกยักษ์อ๋อหมึกยักษ์
โอ้โหยักษ์เลย
อาจจะใช้เป็นหมึกยักษ์แล้วก็
อยู่มาจากอ่างน้ำหลังบ้าน
อาหารถือว่า องค์ประกอบดูครบดี พริกนี่น่าจะเป็น พริกเขียวไม่รู้ใส่ ครับแต่ภูมิใจนำเสนอกุ้งน่าจะท็อปกุ้งซื้อที่ไหนท็อป
ฮะ กุ้งเหรอ
ความลับด้วย
ไม่ ไม่บอก
บอกไม่ได้บอกไม่ได้ครับ กุ้งทำเอง
เดี๋ยวทิชชู่
ใช้ได้ครับเดี๋ยวลองไปชิมคำแรก
ชิม
ชิมน้ำ
เป็นไงครับ
ต้องใส่เอฟเฟกต์ไหม ไม่มีไม่ต้องมองกู
รสชาติไม่ มันอธิบายเป็นคำพูดไม่ออก มันต้องกินอีก
อันนี้เกาหาปะ นะ
นี่ต้องลองชิมแล้วจะรู้ว่ามันพูดลำบากมัน เขาเรียกว่าอะไรนะ
รสชาติ
เปรี้ยวไม่ใช่เค็มไม่ใช่เผ็ดก็ไม่ใช่แบบมัน
กลมกล่อม
เขาเรียกอูมามิอูมามิใช่
อ๋ออูมามิ
นี่ ใช่ดีดีครับอุ้ยสุดยอด แต่ชอบไข่มากเลยอ่ะ มันกลมจังวะทำยังไงเนี่ย ดูดิไข่แดงกลม
เอ้าไข่แดงบ้านมึงดีเหรอ
ๆไม่รู้ดิกูกินไข่ต้มตอนเช้าไหม
พอไหม
ว่ารายการเราไม่น่าจะ ไม่น่าจะมีคนมาทำโฆษณา
ข้าวหลัง
กินนัว
เขียน
จะคลิปไว้ก่อน
ไอ้นิวอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวไว้ค่อยมาใหม่พร้อมเพื่อน
คิดสคริปต์เรื่องข้าวหลังว่าเฮ้ยพูดอะไรก่อนใครพูดอะไรก่อนเล่นมุกเนี่ยอะไร
ๆเนี่ยต้องฝากว่าให้คนมากินว่าฝากด้วยครับร้านอลงกร
ดีมาก
ชื่อร้านนะชื่อร้าน
บ้านผม
ครับ ก็ถ้าเกิดใครที่มาดูรายการนี้จบแล้วมานะครับ
บอกว่า
บอกว่า
มาจาก
วงกบ Channel มาจากวงกบ Channel
แล้ว
นั่งฟรี
เราจะได้สิทธิพิเศษฟรีเป็น gift voucher จาก อลงกร
ทำไม
ไม่รู้ให้แม่งไปคิดเอง ครับ
จะมีใครดูเราจบปะมึงว่า
ดูหรือเปล่า
ใครดูเม้นไว้ใต้คลิปเลย
มีไม่ใต้คลิปอ๋อแล้วก็ถ้าใครกดแชร์จะได้ส่วนลด10 บาท
เฮ้ย แบงค์
จาก
เดี๋ยว
89เหลือ79
จาก89จะเหลือ79
ปกติ79อยู่แล้ว
ใช่
อะไรเลิก
ใช่แบบว่าราคาไม่ใช่
79 79
ฝากนะ